สวัสดีครับหอยามหำตรงครับพี่น้อง มื้อนี้สิพาพี่น้องมาเบิ่ง ควายแม่เคยมีลูกมาแล้วหนึ่งตัวนะครับเนาะ สถานะตอนนี้เพิ่น ผสมก้าวเอ้ยผสมช้างอุดรไว้ ได้หนึ่งรอบนะครับยี่สิบกว่าวันหนึ่งรอบยี่สิบกว่าวันนะครับเนาะ ใบหลอดเอกสารครบชัดเจนนะครับมีตาปั๊มให้นะครับ ตอนนี้เพิ่นสูงอยู่ร้อยสามสิบสามร้อยสามสิบสี่นะครับร้อยสามสิบสามร้อยสามสิบสี่ ครับผมเดี๋ยวสิพาเบิ่งลำตัวลำคิงเพิ่นครับ เบิ่งรายละเอียด นี่ครับหน้าตาปลายหูก็ติดงอนนิดนึง นี่ครับ หน้าเขา สวยๆ นี่ครับตากระแต้มอยู่พี่น้องตาแต้ม คอกระอ่องถุงน่องกระขาวอยู่เด้อ เนี่ย เอิกบักพร้าวใหญ่ๆนะครับ เบิ่งเล็บ เล็บบ่ขบบ่ขี้เล็บสวยนะครับเล็บไม่ขบไม่ขี้นะครับ ขวนแบก ขวนตกสวง นี่ครับ หางบ่ดอกนะครับนมครบสี่เต้า นะครับมันถ่ายเพิ่น นี่ครับ มันด้านข้างนะโอ้แดดออกแล้วพี่น้องวันนี้ นี่ครับ สูงร้อยสามสิบสามร้อยสามสิบสี่นะพี่น้องเนาะ เบิ่งสีผิวเพิ่นพี่น้องถือแดดเพิ่นเพิ่น คอตันๆใหญ่ๆยาวๆผู้ใดหาเห็ดแม่บอกแม่คอกกะ บ่น่าสิพลาดนะครับเพราะว่าผสมไปแล้วบ่น่าจะพลาดเพราะว่าเพิ่นเงียบแฮงไหมครับเงียบมากนมเพิ่นก็สีตึงๆเอาไปรุ่นเอาพี่น้อง เพราะว่าตอนนี้ได้รอบนึงแล้ว ก็น่าเปอร์เซ็นต์น่าจะร้อยนะครับเพราะว่าเพิ่นเงียบนะครับมึงทาเพิ่นยืนพี่น้อง ควายตัวนี้ผมเปิดราคาที่หกหมื่นเก้าพันเด้อพี่น้องเด้อหกหมื่นเก้าพันบาทครับ เบอร์โทรศูนย์ แปด แปด ห้า สาม เจ็ด สี่ ห้า ห้า เจ็ดนะครับ อยู่บ้านสว่างตำบลห้วยเตยอำเภอซำสูงจังหวัดขอนแก่นนะครับผมคอกควายพอสีเด้อครับ ลองโทรมาสอบถามได้เด้อพี่น้องเด้อโอเคครับสุดท้ายนี้ก็ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดปากกระแรงเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปเนาะครับเนาะ ครับผมสวัสดีครับ